จัดให้ตามคำขอ มอบพิเศษโคโยตี้ทั้งสี่ครับสวยไม่มากแต่ท่ายากเยอะ มีหัวสะบัดผมครับน้องหญิงมีนมเขย่าด้วย มา หนึ่งสองสาม นี่ครับลีลาความเซ็กซี่ของน้องโมครับนี่คือสเต็ปการเต้นครับบางคนบอกโหโคโยตี้คนนี้เต้นท่าเยอะจังเลย ไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่ท่าเต้นอันนี้มันท่าพักเหนื่อยมันครับมันเหนื่อยมันเลยนอน นี่คือท่าเด็ดของน้องโมนะครับขอท่าเมื่อกี้ใหม่ครับน้องโมคบน้องโมเป็นแฟนไม่ต้องกลัวครับยางรั่วยางแบนอีนี่ปั๊มลมให้ท่านได้ครับ <laughs> นี่คือของแปลกนะครับเราต้องดิ่งมาจากเมืองพัทยา เดินทางมาด้วยกันนะครับ ปกติแล้วน้องโมนี่จะอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ลิบลี่นะครับ มีแต่ของแปลกๆจะลางานมาให้2 วันเพื่อมาแม่สอดครับ โทรศัพท์แพงๆแนะนำว่าอย่าถ่ายใกล้น้องโมนะครับ สนามที่แล้วน้องโมลื่นล้มเอาฟันฉอกไอโฟน6แตกไป3เครื่องนะครับอีนี่มันฟันเหยินนะครับ ผู้ชายบอกหลายคนบอกโคโยตี้ในงานนี้โอ้ยเห็นแล้วยางกำไปข้าวเมียแม่งเลยตาย เอ๊ะ เดี๋ยว แบบแนวทุกสายผมดีเจไม่ได้จอย สวัสดีเพื่อนๆชาวต่างชาติด้วยนะครับ สวยไหมครับสวยไหมครับพี่เขาบอกโอ้ very good very good ผู้หญิงไทยโคโยตี้ไทย very good ตูดเดิมเดิม โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห พี่ครับพี่ครับ พี่ชอบยัดร่องเลยพี่มีร่องอกผมมีร่องตูดยัดด้วยนะครับ ยัด100ผม5 บาทครับผม โอ้โหก็เหมือนเข้าใจเนอะ เจ๊ครับมีให้ผมสัก100ไหมครับ ผมอยากยัดบ้างครับ เฮ้ยว่าบอกเลยนะว่ามีร้อยอย่างว่ามีกันนี่ถ้าสะสมสัก800ก็กลับบ้านไปอีกกันเลย อย่าลืมครับลำโพงคู่ต่อไปยังรอคุณอยู่เบรกหน้าจัดให้แน่นอน โอ้ยมันมีถั่วไหมโอ้มันเยอะมากเลยเสือดเบ มีกันสดๆเล่นกันแบบสดๆอยากได้เพลงกลับไปฟังที่บ้านขวามือเลย กำลังเต้นฟรีเลยพี่หันมาหาพี่ผมอายเลย อายแป๊บนึง ถ่ายรูปผมเหรอครับ รูปหรือวิดีโอครับ วิดีโอนะไม่พลาดแน่เวลากระทืบครับ เอาหล่อๆไหม เอาหล่อตอนเช้าหรือหล่อตอนเที่ยง เอาตอนกินข้าวแล้วยังไม่กิน กินน้ำแล้วยัง เปรี้ยวใช่ไหมครับ 3 4 มา